มาดำดังไฟ
นะคะ
มันว่าเมียฝรั่ง เมื่อไปคู่กุญแจกันใหญ่แล้วนะรถขั้นต่ำใด
มันนั่นนั่นเนาะมันนั่น
บ่พอดีดอกแต่ว่าได้ผัวฝรั่งเนาะ เอาหญิง แต่ไฟติดบ่เนาะเมียฝรั่งเนาะ
ว่าแต่อยู่ค่ะ
เปล่าใส่มันไฟมันกว้าง
มันหลุดบ่
เนียนเนียนเสียนเท่านั้นเนียนคือบ่ซ้ำ มีดฟันต้นเงา
อย่างกว่า
เปียก
จักตะกี้ไปเอาผัวฝรั่งที่แล้วแล้วเมียเนาะเป็นบ่ทุกข์บ่ได้ยากปานนี้
เอาแล้ว ไปเอาแต่เงินเขาอะไรเขาเลยปล่อยซ้ำ ได้ยินข่าวว่าไปถามแต่เงินเขา
ถามเรื่องเขาแล้วติ พาไปแห้งโอ้ยทาหยิบอันทาพัดมันเนาะ
มาดามพี่เจทำยังไงตอนแรกตอนแรกเป็นมาดามว่าคัดดีๆอยู่พอเป็นมาดามฉันต้องตามยศถาสิ
นี่ว่ามียศมีถาแล้ววันนี้เป็นมาดามมาดอกแล้ววันนี้สิ
เขาก็รวยเนาะ
ดังไพ่กับว่าติดที่จังได
ก็จังว่าบ่ได้ผัวนำเขาจักเทื่อนี่แหละ
เอา
ฉันอยู่นี่ก็เฮาไม่ห้านี่
บ่มีใครเอาจักเทื่อนะ
เออใส่ให้ขึ้นไปมันเท่ากับพัด ลูกบัมบัมผมจะบอก
ทานกับ ทานกันนี้ทานกันเปียก นี่สิล่ะ เงินมัน
พี่โจ้กลัวว่าตรงนั้นพี่โจ้ได้ล้างตีนให้หมาแน่นอน
เออก็เอาไว้มันไม่ได้เข้ามานอนกับเราหรอกมันอยู่ข้างนอกแน่นอนมันนี่มุมบักไร
หมุนรูปเสื้อมันเด้อ
เครื่องกระสาวนี่ตัวเตี้ยมันเครื่องมันได้ มันบอขัดบัมบัมเห็นบ่
เอาตุ้ม
มาดามต้มไก่กิน
มาดามตุ้มไก่แซ่บ
ไก่แสบไก่ยังจังแสบมาดามโออิชิบ่
ใส่ใบมอน
ชี้
งั้น
ใส่สมุนไพร
ไข่โออิชิ
สมุนไพรรักโลก
สมุนไพร ใส่ชาเขียวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นมาฉาบ
เออมาสะ โอ้ยตายแล้วยุงกัดคอ
พัดทำไมคุณหญิง
มัน
แห้งๆมันเหมือนกัน
มันลุกแล้ว
พี่กำลังจะถามว่าพัดลมตรงนี้มันถ่ายไม่ได้ใช่ไหม
ตามเรา
ตุ้มออกได้ไหมล่ะ ตุ้มไปขับรถออก
เน่าเบิด
ขับรถไปเลย เอาทำไมไม่ขับรถเราไป
ไม่ได้หรอก
มา
เขา
ที่มีอยู่แต่บักเกลือเล่นหรือว่าแม่
อยู่ในนั้นก็คือไง
เน่าเบิด
เอาเรามันบอก เราไม่เคยทำ
บอกตุ่มเอามา
มันก็บ่แซ่บหรอก
บอกตุ่มเตือนเกลือเล่นมานำเนี่ย
เราไปตลาด
ว่าแล้วว่า
เราไปตลาดมันพากันบ่ขึ้นบ่ออกเลยพากันไป
ข่อยถามมันอยู่ครับ
เซิร์นไปเซิร์น
บ้านมันว่ามี
เดี๋ยวเห็น
มีอยู่แต่ว่านี่มันเน่าแหม
เอ้ย
เอาได้อยู่บ่นี่
โอ้ยมันบ่เน่าดอกนะใส่ได้อยู่
บ่ได้ใส่ตู้เย็นไว้
ใส่สำนันละ
ได้อยู่หรอ
พ่อบ่ซ้ำนี่แม่
โอ้ยพ่อ
ใส่มันสมมันสมบักขาม
ไปบักคามบักหน้าหุ่นกองเลย
นั่นบักขามเน่า
เฮ็ดยางลงไปมันเตียง
มะขามเน่าเบิด
นี่เมียก็เย็น บ่แซ่บมากว่าใส่กันบัดนี้
เอาสิมี
ไปเฮ็ด
เมียมันปรุงบ่แซ่บ
ว่าใส่กันว่าโทษกันบ่เฮ็ดบ่แซ่บ พอไปเอาปลาไฟกิน เอาที่มันเจ็บบ่นึงเด้อ
เอาไปบ่มะขาม
ที่แอบไปนี่
เน่าถิ่มเบิดแม่แม่
ฮะ
เน่าถิ่มเบิดนี่
เอาไม่รู้ว่าท้องบุญเลยอ่ะ
อันนี้เนาะ
คุณอาใบมะขามอ่อน
ของมึงเน่าเบิดทุกอย่างเลยนี่
นี่เดี๋ยวไปลงไปขามอ่อนก็ได้
ตะไคร้เนี่ยไปเสียบเนาะ
โอ้ยแบบขามอ่อนนี่เสียบเลย
เรียกว่าใบมะขามอ่อน
นี่ตะไคร้เสียบไปนี่นะกูเสียบ
เออไปเสียบแล้วไป
เพราะบือแต่สมุนไพรขางบ้านเนาะ
ตาย
สมุนไพร
ตะไคร้เนี่ยเสียบได้นะจ๊ะ
เออแล้วหนูก็ไปหัก
อีเหนียนมึงไป
ขางเนี้ยน่ะ
เหนียนไปหาอันนั้นมา
เออเออเออ
แล้วก็ใส่
นั่นไปเอาใบมะขามอ่อนมานำ
เข้าไป
บุญใบมะขามอ่อน
เดี๋ยวไปจะที่หายอด
โอ้ยทำมาเบิดต้นทำไม เอา
อีมาดา
โอ้ยจะปลูกตะไคร้โอ้ยผู้ใด
ไปปลูกบังเอิญเนี่ยมาปลูกนี่ บอมันหลายแล้วตะไคร่น่ะเต็มบ้านอยู่
มาดิมาดำ
ใส่ตะไคร้
ปลูกไปปลูกหลังบ้านพุ่น
ไปบอกกูก็ไม่
เน็บก้อนนี่มันสิเกิดว่าเขาสิเน็บนะวานบ่เกิดมันสิตาย
มาดำมาดำปลูกกันนี่ตี้ปลูกไว้กินตอนไหนอีก
ดื้อวะ
อันให้มันอันนี้ก้อนจังกันนี่เด้อตี
ไปลงจอดรถแล้ว
โอ้ยกูให้มาจอดนี่หรอก
เจ้าของ
เอามีย่ามันใหญ่มันก็จะยก
ที่แล้วมันที่ซิ่งสายนู่นนี่ได้เลย
บ่เห็ดนี่เห็ดนี่
มันเกิน
วิววิวนี่
ถาพอมันอันตาปู
พอดีตอนนี้มี
ตาแก้ว อันมือได้บ้าง เนี่ยปูยาแนวให้เนี่ย ไอ้เฮ็ดยาแนวให้ เออแนวไหนเราไม่ได้นะให้เรียบร้อย
พวกไก่บ้านโดย ดาวต่อกันช่างเฮ็ดได้ทุกอย่างเสียมเล็กก็ได้ซ่อมรถก็ได้
สู้สิคะ
เฮ็ดอาหารก็ได้
หน้าดำไปหน่อย
เอาแก้วฉันยังใส่นี่แก้วนี่บอก
เอาบอเด้อเพิ่มหาไม่เลย
เอาเธอเพราะเธอหาแก้วใหม่
ได้เกี่ยวสีส้ม
เธอให้แม่แล้วนี่
แค่นี้นะ
เพิ่มไปเอาแล้วบอกไฟแช็กอีก เราลืมไฟแช็กอีก
ไก่บ้านนี่หรือว่ามันเหนียวดีป่ะนะ
เหนียว
เอาใกล้หน่อยบ่แม่นบอก ใกล้ไงมัน
บัดมันไก่ไงมันกินง่ายเว้ย
บ่ต้องบ้านเหนียวดอกมีดบ่เขา
บ้านโล่งกึ่งมือเนี่ยนี่เอาไปรับ
Waiting for Bluetooth connecting.
บ้านนี้มาญาติเมียทุกคน
Bluetooth connected successfully.
เอาเสียง
มาเชื่อมอะไรวะ
ไปเอามีดไปเอา หมอ
หมออยู่ใส่
หมอบรรยาย
ไงเดี๋ยวหมอไง
โน่นน่ะสิประมาณน้ำ
สมุนไพร
บ่รู้แล้ว
เอามากับมาสิเสียงลูกเจ้าของ
มันอยากไปใหญ่เมา
บ่แม่น
เนี่ยจะบอก
ลูกของอยู่แต่ว่าลูกมันบ่เห็นว่าเป็นแม่
เอาเนี่ยแหม
คุณต้องไทย
ความเหลี่ยม
เป็นคนใส่
บอ
ไม่ได้
Something other than the money. Two things I
เอาหัวกะใส่วะ
ต้มให้มา
เอาใส่โลกันมีคนกินดีป่ะ
ต้มให้มา
Log in mode.
เดี๋ยวเอาต
ต้มบ่หรือสิถิ่ม
ต้มรสต้มรส
4. Bluetooth connecting.
เนาะ
มาจากไหนนี่
แซ่บเติมกันกินสมองไก่แห้ง
เพราะว่าน้ำนัวอยู่เด้
Bluetooth connected successfully.
บลูทูธอยู่ใส่
เออมันเชื่อมต่อของใครเนี่ย
เอาโทรศัพท์อยู่ใส่
พรเสียงมาลงก่อนหญิง
โล
โทรศัพท์อยู่ใส่ ที่เห็นเลย
อ๋อยังไม่ได้เสียบไมค์ดอกโลโลอย่างเดียวเลยกู
ก็ปีต้องใจ
โล
ใต้คงใต้คลิปก่อน
ตา
ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป โล
เปิดทำไมเพลงไม่เสร็จอ่ะ เอาแต่เราที่มีหลาย
โล โลโล
สามสี่เครื่องโทรศัพท์
โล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 เค
จะเอาบลูทูธเชื่อมต่อไหม
เดี๋ยวโทรยังกระโดดกระเดี่ย
โทรศัพท์พ่อ
มีเกมให้แค่กิน ว่าต้องว่าง มาดามมาดามได้มาใส่ปานนี้
มาดามติดดินเนาะ
มาดามมาดามได้มาใส่
ใส่มาดามยางอ้อมบ้านอยู่
เงิน เงินเท่าหลายเนาะเขาก็ได้ผัวฝรั่งใหม่อยู่
เอิญมาดามได้มาใส่มาใส่มาดาม ใส่มาดามย่างใจ
นะ
หม้อต้มน้ำมี
สิใส่มึง
มีหม้อต้มน้ำก่อน
หอยแซ่
ไปเอาอันนั้นมาขวดนั่นก่อน
ขวดยัง
เอากระทะ
ขัวพริกขัวหยังขัวเคยเล่นก่อน
เอาขวดอยู่ป่ะ
ขัวใส่หอม
เอาอีนี่มึงคือเป็นวุ่นหวาพี่แม่
เอาใบมันแม่
ป้ามันขึ้น
เอามะขามดิบแม่เสมียนมะขามดิบ
เมียน
เอาด้วยดิบแซ่บ
อย่าฝ่าลงไงเด้ออย่าฝ่าลงไงเด้อ
ไปไทยไปไทย
เดี๋ยวอันนี้มันแล้ว
ไปก่อนเลย
มาแต่ทางนี้แล้ว ตายตายต้นหน่อยมาขึ้นเถียงต้นนี้มึงตกมาน้ำมึงหวานน้ำเป็นบ่ มึงนั่นเด้อผัวฝรั่งซอยมึงบ่ได้เด้อ มึงคนละประเทศ
ก็เป็นหน่อยแต่ว่าร้อยสามแม่น้ำเจ้าพระยาได้
เออพอดีเอาดอกเอาอย่างเอาดอกมันสิ ดอกหรือเอาหมากมัน
หน่วยมันนี่แหม
เออลงมา
ก่อน
ป้ากูจะกิน ป้ากูจะกินต้มไก่
เพื่อนกับบักอันปีนนะคะบาดเบิด
เอาหมากเลยวะ
เอาด้วยมันจะสุ่ม
ว่าจะเอาดอกมัน มาดาม
บักขามค่ะพี่น้อง
ไป ป้าดบ่เก่งอีหลีบ่ได้กล้าได้ผัวฝรั่งเด้อนี่
เหนื่อยนะคะ ก็สวยแล้วฝึกบืนอดทนนะคะ
ยัง คักอีหลี ลงทุนขนาดเลยว่ามันสิไปเอายอดอันมะขามสี่ไปทางไหนมันก็ยังไปเอา
เดี๋ยวนี้ แหวนมาสิใส่เดียว สมเบิดหมอเลย ขามสมผัก
ผมค่ะผมบ่รู้ว่าเนาะ ขาวสมสมแล้วเนี่ย
สมที่นี่หมดนะ สมบ่แซ่บ
ต้นมะขามมะขามสมก็ต้องต้นนี่ รู้ว่ามีหน่วยบ่จะแซ่บ
อันนี้มะขามยังไงเนี่ย
ขามสมนี่แหละ เอาดอง
ป่านนี้เลย
กลับไปยาก
สมมันยัง โอ้มีใบความ
ไปทางรถไป ฝากมาเด้อขาย
เอา คุณว่าอ่อนมานั่นบ่
ก่อนมันสิมานอนอยู่บ่
โอ้ น้องชิเนียนน้องชิ เอาเมียน
ฮะ
เพื่อนไปเที่ยว
เที่ยวไหนคะ
นี่ไม่เสียเพิ่มไม่ได้ไม่ได้ปะ
กันรถ
มืออนพาไปสวนทุเรียน
แต่ว่าเสื้อผ้าเขาไม่เห็น
รถโทรศัพท์ไหม
มีเสื้อผ้าใส่ด้วย
เสื้อผ้าอุ้ยสุกอีกบ่ เสื้อผ้าน้องตันก็มีในห้องมันไว้
ไป
ขาสั้นขายาวก็มี
ลงรถเครื่อง
ลองย้อนหลังมาดำในผัวฝรั่ง ไก่สองโตต้มไก่สองโต
เอาอันนั้นมาให้เนี่ยบักเขียเล่นกับไอ้กระเทียมบัก พริก
ศูนย์รวมผ้าไหม รวมใจผู้เสี่ยว
เอา
เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธร
เดือดนี่ว่ะ
เสียงน้องแรกเลยสิ
กระเทียมก็อย่างกับนี้
เอากอกน้ำมึงคืออยู่หม่องนั้นมึงนี่
ว่ากระเทียม
กระเทียมหัวหอมมีบ่
อยู่สมองของ ของบ้าน
กอกน้ำมันอยู่ตรงหม่องมันไปไหนกับพี่นะกอกน้
พ่อเองพร้อมนะคะพ่อไม่ผัวเฮ็ดไห้นะคะ
ำไม่ผัวบ่เฮ็ดเด้
เฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดเองหมดเลยค่ะ
เสียอยู่ดอกจังไงมึงสิเสียเสียมเล็กกินคือยายดาวกูว่า
อย่าให้ผัวได้เฮ็ด เครื่องซักผ้ามันแม่สอบเองไม่ได้เหรอ
เนี่ย
ช่างมาจับกัดอย่างเดียว ก็สนเลยข้างผ้า
หัวหอมบ่มีหรอกนี่
นี่บ่ใส่ แม่บ่มีหัวหอมเลย
ของเมียให้ในตู้กินเท่านั้น
เดี๋ยวให้เมีย ยังสวยๆก็เอาหัวหอมใหญ่ตู้บ้านมาให้หน่อย
พอต้องไปหรอก
บ้านแม่นะ
พอมันโมโหแจ๊กหมอ
ย่างไปดูก็เห็น
เจ้าของก็ย่างแบบเสื้อผ้าน้ำในของแม่
โอ้ยกลัว
เอ๋อ
จะไปไหว้พระ
เพราะว่าอันนี้ได้ผ้าน่ะแม่ห้องน่ะ
ไปไหว้คู่เขาอยู่
มีคู่มีไข่ กันผัวฝรั่งสิป้า
อันนี้ใส่ในต้มเหรอมี่
ใช่
พี่โจชอบมากเลยครับ
ฉันก็ชอบ
ใส่เยอะๆเลยเนี่ยขาอ่อน
ใส่หมดเลย
ของมา
อย่ามานั่งใกล้กันเล่น
ไปเลย
ฉันจะ แกงไก่ใส่เส้น
อ่อมไก่ใส่เส้น
เอออะไรก็
เอิญออมมันบอ
รวม
เบียร์ฉันเดี๋ยวเอามาให้
เอาเมียไม่ไปเดี๋ยวนี้บ่
โต๊ะกะโหลบักซิกอยู่เอาไปลามได้ไป โซยกว่า เอามันนี้ได้ไปเอามันไอ้นี่เอามันมาใส่เสา
มันก็รู้ว่าเซิงไม่ได้มันก็จะอ้าวให้ได้
มันกวนตีนมากตัวนี้นะ นิสัยอย่าง
ผมเนี่ยนะ
แม่ว่าคือเอาเขาไปเอาพาบ่ ไม่ถูก
เอาสิ
ต้มไก่ต้องมีการคั่วพริกคั่วเกลือพร้อม
เออพอดีละต้มไก่
นี่
กินพอไปล่ะ
มีพริก
เอาเนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อแพมเพิร์สป่ะล่ะ เอาให้เราก่อน
นี่พริกอ่อนใส่หลายๆรส
มากกว่า โอ้เอามาเอาใส่อีกเวลาเขาจะตับไงตับ ไม่ต้องเด็ดแมงแล้วเราขวดใส่หมด
ให้รสขวดถ้าอยากให้กินของเลยพริกอ่อน
บ่ถ่ายอยู่
แซ่บไหมเนาะ เอาไปเฮ็ด อะไรวะ เอาไปเฮ็ดซีฟู้ดแซ่บ
เมื่อนั้นก็ของเขาจับมาโพด
เอาไว้อันเดียวก็พอแห้งเลย
หัวอะไร
ผู้ใดไปเก็บแซ่บบ้างเนาะ
ผมไม่คุยกลับไป
แต่ว่าหิวน้ำมันเบิดขึ้น
วะ ไม่มีใครหารด้วยอ่ะ
เอาเขาบอกสุดเลยมามีอยู่
นี่บอกเนี่ย
มีเห็นโฆษณา
มาแม่โต้ ของเธอเข้าสิ
เขาได้นะสแกน
เอาไปเลย300,000 ล้าน
Waiting for Bluetooth connecting.
ใส่วะ
ณช่วง โลโลโล
โอ้ยเคียงสู้หลาย
เออเดี๋ยวมันกับเปื่อยเปื่อยแล้วเขาตักถิ่น
ไก่ตัวหนึ่งมันไม่ป้องข้าวดอกไว้
อ๋อตายแล้ว
แบบ
ตะไคร่อยู่ใส่วะ
แม่ใส่ไปแล้วจะใส่
ก็เป็นยังไงอันบอกกันไม่อยู่อันนี้บ้าน
ก็มาถ่ายนี่ในคุกน่ะ
ไม่ได้
ไปเลยตามเลย ไม่ต้องแอคเอาบ้าน แต่นมน้ำบอ
แล้วนางไม่รู้ว่ามันต้องเสียเงิน
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ นมไม่มี สอนที่ใส่วะแม่เห็นสอน
ไม่รู้
นี่เด็ดสอนไม่เลยที่อยาก
แต่มันตัดแล้วล่ะ
เขาบริษัทเปิดพวงนี่ ตับพี่ เอาพวงกับพี่
เติมไปตลอดให้เติมให้เติมไปให้เติมเอาตาม
ไอ้แก้วบอก
เห็น
ปิดตาไปมันบ่
เก่า
จะซื้อปิ้งหมูบ้าน
ตุ้มข่าวเหรอ
น่ากินอยู่
ครับข่าวเหรอ
มันบ่กินดอกตะกี้มันเมียเฮ็ดยังกิน
ไก่บ้านแรง
ไม่ชอบ
อุ้ยปลาแดกแม่คือเหม็นแท้
แล้วก็กินได้อยู่นะ
หอมมาพูด
กินไปแดง
แล้วมีใส่ปลาร้าเหรออันนี้
คือตดมึงเลยมี่ ตดมึง
ร้านรุ่นนี้เขาใส่เน่าหรอ
สุดยอดแล้ว
เดี๋ยวแต่ว่าย่ำสุดน้ำตัวสิบวางสอดด้วยกิน
บ่
เออ
ใส่ซ่าบ่คักคัก
ไม่ค่ะฝีมือล้วนๆน้องสัน
ไอ้จั่ว
ตัดต่อได้ ไม่โปรแกรมตัดต่ออยู่ ตัดเสียงออกก็ได้ แต่เขาไม่อยากตัดเสียงออกมันเลย มันบ่ได้บรรยากาศ
เติมน้ำรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่
เขาเรียกว่าอะไรนะแกงไก่บ้านใส่เส้น ออมไก่ออมไก่ แล้วกูได้ไลฟ์คลิปเลยด้วย
หอมมาก
เออมันซ้ำมันเศร้าเหม็นแล้วมันก็หอมเนาะ เอาปลาแดกแม่มันยังไง
ซื้อมาอยู่จ้า
มันคนแล้วมันยังก็หอมมันเหรอ
ปลาแดกเขาเครื่องกับไก่ค่ะ ค่ะ
โอ้ยฮะ
จับโทรศัพท์อยู่เอาสั่น
สั่น อีกท่านหลังพักอยู่ หอมเหมือนนี่อีเนี่ย
เออหอมแล้วอ่ะ
แต่มันจะไม่เปื่อยไก่ไม่เปื่อย
ไก่ทันเกย
ว่าเปื่อยเพราะว่ามัน
ต้องเปื่อยเส้นต้องเละๆใช่ไหม
ถ้ามันไก่พันธุ์ไก่เนี่ยมันจะ
ใส่ประทันใหม่ขวด
ไอ้เส้นเธอเปื่อยแล้วเหรอ
ไม่วุ้นเส้นมันอยู่แล้ว กินได้อยู่แล้ว
แข่งหมดไง
กินได้ก็กิน
นี่นะถ้า
กินไม่ได้ก็กิน
อ๋อเห็นก็หอดเร็วแท้
วางขอด
มันไก่สิ มันมีส่วนบดยอด
อันนี้อะไรอ่ะ
สวดก้นเนาะ
ก็มาแต่
เอาใส่หลดเลย
ใส่หลดก็ต้องปิดฝา ปล่อยมันกินข้าวออกแล้วตักไอ้มันเป็นวุ้นน้ำขึ้นมาเนี่ยเป็นน้ำ
ตักฟอดมั้ง
ตักขวด
เขาเอินมาตักฟอด
ตักขวด
ฟอดปักกัน
ปลาร้าอีกหรอ
แซ่บ
ว่าปลาร้า นี่ ทีแรกที่จะไปดูจริงๆเลยจะเอาก็จะเอา
ใส่ไก่ลงไปแล้ว ไม่สิบอกเลย
จ้ะมันก็เดือดเอง
EP 5